คุณอาจจะไม่ได้จนเพราะหาเงินไม่เก่ง แต่เป็นเพราะว่าคุณไม่เคยถูกสอนกฎการเงินของคนรวยมาก่อน คลิปนี้จะทำให้คุณรู้ว่าทำไมบางคนทำงานหนักทั้งชีวิต แต่ก็อยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนเลย และทำไมบางคนแค่เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตกลับพลิกในทันที สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ และนี่ก็คือ 12 ข้อคิดจากหนังสือเศรษฐีชี้ทางรวย ข้อที่ 1 ลงทุนในตัวเองก่อน หนังสือเล่มนี้เขาเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ธรรมดามาก ก็คือ มีชายคนหนึ่งทำงานอย่างหนักแทบตาย แต่สุดท้ายก็ยังจนเหมือนเดิม เขาถามเพื่อนที่รวยว่าทำไมเขาถึงเติบโตได้ แต่ตัวเองยังอยู่ที่เดิม เพื่อนคนนั้นตอบง่ายๆ บอกว่า เพราะเจ้าลงทุนกับงานมากกว่าลงทุนกับตัวเจ้าเอง เพราะว่ามันคือความจริงที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ไม่ว่าจะทุ่มเทแรงให้คนอื่น ทุ่มเทเวลาให้กับบริษัท แต่ไม่เคยทุ่มเทอะไรเลยให้กับตัวเอง หนังสือเล่มนี้บอกไว้ชัดเจนนะคะว่าตัวเราคือทรัพย์สินชิ้นแรกของชีวิต ในบาบิโลนเมืองที่รวยที่สุดในโลกยุคนั้น กฎข้อแรกของคนรวยก็คือ ก่อนจะสร้างเงิน ต้องสร้างตัวเองให้แข็งแรงก่อน ไม่ใช่แค่แข็งแรงทางร่างกาย แต่แข็งแรงทางความรู้ แข็งแรงทางสติ และก็แข็งแรงทางความคิด เพราะถ้าเกิดว่าตัวเราอ่อน เงินมากมายเข้ามาแค่ไหนก็ไม่รอดค่ะ โอกาสดีแค่ไหนก็จับไว้ไม่ได้ และถ้าหากว่าป่วย แม้ว่ามีเงินก็เอาไปรักษาตัวจนหมด คนฉลาดเขาจะเริ่มจากตัวเองก่อน เพราะเขารู้ว่า ตัวเองคือเครื่องผลิตเงินชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิต ยกตัวอย่างจากหนังสือนะคะ คือนักแกะหินคนจนๆ ในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะเป็นช่างแกะหินที่ธรรมดาเลยค่ะ รายได้ในแต่ละวันก็แค่พอประทังชีวิตไปวันๆ วันหนึ่งเขาตัดสินใจหาความรู้เพิ่มเติม ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะไปหาคนที่รวยที่สุดในเมือง เพื่อขอเรียนรู้วิธีคิดวิธีหาเงิน วิธีบริหารชีวิต เขาไม่ได้ขอเงิน แต่เขาขอความรู้ และในตอนนั้นเองคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต เหมือนกับเปิดประตูสู่โลกอีกใบหนึ่ง เขาเรียนรู้ทุกอย่างที่คนรวยสอน แล้วก็เริ่มฝึกตัวเองทีละนิด ไม่นาน เขาก็กลายเป็นเศรษฐีที่คนทั้งเมืองรู้จัก แล้วก็ถูกจารึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดแห่งบาบิโลน ทั้งหมดไม่ได้เริ่มจากโชค แต่เริ่มจากการลงทุนในตัวเองก่อนนั่นเอง คนส่วนใหญ่ยอมเหนื่อยเพื่อเงิน แต่ไม่ยอมเหนื่อยเพื่ออัปเกรดตัวเอง อยากรวยแต่ไม่เคยอ่าน อยากโตแต่ไม่เคยเรียนรู้เพิ่ม อยากจะมีชีวิตที่ดี แต่ก็ไม่ยอมขยับแม้แต่นิดเดียว คนแบบนี้นะคะ ต่อให้มีโอกาสดีแค่ไหน ก็จับไว้ไม่ได้ เพราะว่าภาชนะในหัวมันยังเล็กเกินไป แต่คนที่ลงทุนกับตัวเอง ไม่ว่าจะอ่านเพิ่มฝึกเพิ่ม skill เพิ่ม ความคิดเพิ่มสุขภาพก็ดูแล ต่อให้เขาช้ากว่า ก็สามารถแซงหน้าได้ ต่อให้มีน้อยกว่า ก็ตีตื้นได้ทัน เพราะว่าเขามีเครื่องจักรผลิตเงินอยู่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะรวยแบบจริงจัง จะต้องเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ คือการลงทุนกับความรู้ ลงทุนกับสุขภาพ ลงทุนกับทักษะใหม่ๆ ลงทุนกับการคิดแบบคนสำเร็จ ลงทุนกับตัวเอง จนตัวเองมีมูลค่ามากยิ่งขึ้น และความจริงที่ไม่มีใครอยากบอกก็คือ เงินจะไหลเข้าหาคนที่พร้อม ไม่ใช่คนที่อยากได้เฉยๆ นี่คือเหตุผลที่คนรวยในบาบิโลนย้ำเสมอค่ะว่า ถ้าอยากจะมีทรัพย์สิน เจ้าจะต้องเริ่มสร้างจากตัวของเจ้าเองก่อน และนี่แหละคือเคล็ดลับข้อแรกที่ทรงพลังที่สุดในหนังสือเล่มนี้ เพราะถ้าข้อแรกไม่ผ่าน ข้ออื่นก็ไม่มีความหมายเลย ข้อ 2 อยู่ใกล้คนเก่ง เพราะว่าพลังมันสามารถส่งต่อกันได้ ผู้เขียนได้บอกไว้ว่า คนที่เราเดินด้วย ก็จะกำหนดชะตาชีวิตของเราอย่างเงียบๆ ประโยคนี้ถ้าคนที่ฟังแบบผ่านๆ ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ถ้าเข้าใจจริง มันจะเปลี่ยนทั้งชีวิตได้เลยนะคะ บาบิโลนได้สอนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ต้นเรื่อง ว่าคบใครก็จะสามารถกำหนดได้ว่าชีวิตจะเดินไปทางไหน ย้อนกลับไปในเรื่องนะคะ ชายยากจนคนหนึ่ง เขาอยากรวยอยากจะเปลี่ยนชีวิต แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เขามองไปรอบๆตัว ก็เจอแต่เพื่อนที่บ่นถึงแต่ปัญหา ทำงานไปวันๆใช้เงินไม่เป็น ชีวิตก็วนอยู่ที่เดิมทุกปี เขาเลยรู้ตัวทันทีว่า ถ้าอยู่กับคนที่คิดแบบเดิมๆ ชีวิตก็จะเป็นเหมือนกับคนพวกนั้น แต่ในวันหนึ่ง เขาได้คุยกับเศรษฐีแห่งบาบิโลน แค่ได้ฟังคำสอนไม่กี่ประโยค ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนทิศทันที ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าเขาเริ่มหันหน้าไปทางคนที่มีปัญญามากกว่า แทนที่จะอยู่ในวงเดิมๆ ที่ไม่มีใครโตขึ้นเลยสักนิด พลังของคนเก่งมันสามารถส่งต่อกันได้แบบที่มองไม่เห็น แต่จับต้องได้ เวลาอยู่ใกล้กับคนที่คิดเป็น คุณก็จะเริ่มคิดเป็นโดยไม่รู้ตัว เวลาอยู่ใกล้กับคนที่มีวินัย คุณก็จะเริ่มจัดระเบียบชีวิตตามเขา เวลาอยู่ใกล้กับคนขยัน คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเสียเวลาอยู่เฉยๆ แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่บ่นตลอดเวลา ไม่นานคุณก็จะเริ่มบ่นเหมือนกัน ถ้าคุณอยู่กับคนที่ท้อถอย พลังชีวิตของคุณก็จะค่อยๆ ดรอปลงแบบช้าๆ ถ้าคุณอยู่กับคนที่ใช้ชีวิตแบบขาดความรับผิดชอบ เดี๋ยวคุณก็จะเผลอปล่อยตัวทำตามเขา นี่แหละค่ะ พลังลบมันสามารถส่งต่อกันแบบไวมาก และพลังดีๆก็สามารถส่งต่อแบบรวดเร็วไม่แพ้กัน ในหนังสือก็ยังมีตัวอย่างที่ชัดเจนมากด้วย อย่างเช่นคนจนที่ล้มเหลวก็เพราะว่าฟังคนผิด มีชายหนุ่มในเรื่อง เขาเก็บเงินได้ก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งแล้วก็อยากจะลงทุน แต่เขาไปถามเพื่อนที่ไม่เคยรวย ไม่เคยลงทุน แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเงินเลย สุดท้ายเขาก็เสียเงินทั้งหมด เพราะไปเชื่อคนที่ไม่มีทักษะในเรื่องนั้น แล้วเขาก็บอกตัวเองว่า เพราะเราคบแล้วก็ฟังคนผิด คนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในสิ่งที่เราอยากไปถึง หนังสือย้ำชัดเจนเลยนะคะว่าถ้าอยากเก่งกว่าคนทั่วไป จะต้องเลือกคบคนที่เก่งกว่าตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่าตัวเองด้อย แต่เป็นเพราะว่าอยากจะให้ตัวเองเติบโตเร็วขึ้นกว่าปกติ เราไม่จำเป็นต้องคบคนทั้งโลก เราแค่ต้องเลือกคบแค่ไม่กี่คนที่สามารถพาเราเติบโตขึ้นได้ คนที่เวลาคุยด้วยแล้วได้ความคิดใหม่ๆ คนที่อยู่ด้วยแล้วอยากจะปรับปรุงตัวเอง คนที่เห็นโอกาสมากกว่าปัญหา คนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ทำได้เหมือนกัน เพราะว่าพลังแบบนี้แหละค่ะ มันต่อยอดได้ มันพาให้เรากล้ากว่าเดิม ตั้งใจมากกว่าเดิม แล้วก็มีมาตรฐานสูงขึ้นมากกว่าเดิม จำไว้นะคะว่าถ้าอยากรู้ว่าชีวิตของใครจะเป็นยังไง ให้ดูคนที่เขาเดินด้วย เพราะคนรวยไม่ค่อยเสียเวลาคุยกับคนที่มีความคิดลบ เขาจะเลือกคบคนที่พาเขาโต ไม่ใช่คนที่ดึงเขาถอยลงมา ข้อ 3 วินัยการออมต้องมี ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าคนที่จนไม่ใช่เพราะหาเงินได้น้อย แต่เพราะไม่รู้จักเก็บ ในบาบิโลนกฎข้อแรกก็คือการเก็บ 10% เสมอ ไม่ว่าชีวิตจะเป็นยังไงก็ตาม มีชายคนหนึ่งในเรื่องนะคะ ที่เขาทำงานทั้งวันเหนื่อยแทบขาดใจ แต่พอสิ้นเดือนเงินไม่เหลือสักบาท ไม่ใช่เพราะรายได้น้อย แต่เพราะว่าเขาใช้ทั้งหมดที่มีเหมือนกับอ่างรั่ว เติมเท่าไหร่ก็หมด จนวันที่เขาตัดสินใจทำตามคำสอนหนึ่งว่า ไม่ว่าจะได้เงินมาเท่าไหร่ ให้กันไว้1เหรียญจากทุก10เหรียญเสมอ ตอนเริ่มต้นมันทรมานมาก เหมือนกับโดนบังคับให้ขาดใจ แต่พอทำไปได้สักระยะ เขากลับพบว่าเขาก็อยู่ได้เหมือนเดิม แต่มีเงินเหลือสะสมมากขึ้นแบบไม่รู้ตัว นี่แหละค่ะ คือพลังของวินัย ไม่ใช่จำนวนเงิน แต่เป็นการฝึกนิสัย เหตุผลที่คนเก็บเงินไม่ได้ ไม่ใช่เพราะรายได้น้อย แต่เพราะว่าไม่ได้เริ่มฝึกเก็บ ก็เลยไม่มีวันมีเงินต้นสำหรับชีวิตเลยสักนิด ถ้าออมให้เป็น ชีวิตก็จะมั่นคงขึ้นแบบทันที คนที่เก็บเงินเป็นก็จะเริ่มเห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นความเครียดทางการเงินลดลง ตัดสินใจเรื่องงานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องยืมใคร เริ่มเห็นเส้นทางชีวิตที่จะไปต่อได้ เพราะว่าเขามีกันชนให้กับตัวเอง ความสงบใจแบบนี้ซื้อไม่ได้ด้วยเงินก้อนโต มันซื้อได้ด้วยนิสัยการออมเล็กๆในทุกๆวัน ข้อ 4 ให้เงินทำงานแทน ในบาบิโลนเขามีคำพูดหนึ่งบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เหมือนกับทาสที่ถูกปล่อยออกไปให้ทำงานแทน มันหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปใช้จนหมด เงินทุกบาทก็จะตายไปกับความอยากชั่วคราว แต่ถ้าเราเอาเงินไปลงทุน เงินเหล่านั้นก็จะทำงานแล้วก็กลับมาพร้อมกับลูกหลานของมัน ยกตัวอย่างในหนังสือนะคะ ชายที่เกือบหมดตัว เพราะไม่รู้จักให้เงินทำงาน มีคนนึงเก็บเงินได้ก้อนใหญ่ แต่เขาเอามันไปลงทุนผิด เอาไปให้เพื่อนที่ไม่ได้มีทักษะทำงานแทน สุดท้ายเงินก็หายหมด เขาเลยกลับไปถามเศรษฐีว่า ทำไมฉันถึงล้มเหลว เศรษฐีก็ตอบง่ายๆ บอกว่า เพราะเจ้าให้เงินไปทำงานกับคนที่ไม่รู้วิธีทำงาน และเพราะแบบนี้ล่ะค่ะ เขาถึงสอนว่า ถ้าจะให้เงินทำงานต้องเรียนรู้ก่อนว่ามันเหมาะที่จะทำงานแบบไหน เงินที่ทำงานได้คือเงินที่ถูกส่งไปถูกที่ ในบาบิโลนเขาได้แนะนำไว้ว่า จงลงทุนกับทรัพย์สินที่งอกเงย ซื้อสิ่งที่สร้างรายได้กลับมา ไม่ทุ่มเงินกับของที่หายไปกับอารมณ์ ไม่ฝากชีวิตไว้กับโชคหรือการพนัน เพราะว่าของพวกนั้นไม่ใช่งานของเงิน มันคือหลุมที่เงินโดนฝัง ต่อให้หาเงินได้เดือนละแสน แต่ถ้าใช้หมดไม่ได้ลงทุน ชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่หาเงินได้น้อยกว่า เพราะรายได้ไม่ได้ทำให้รวย แต่ทรัพย์สินที่งอกเงยต่างหากที่ทำให้รวยได้จริง เงินที่ถูกใช้ก็คือเงินที่หายไป เงินที่ลงทุนคือเงินที่ขยายตัว นี่แหละค่ะ คือหลักของคนบาบิโลน และเป็นหลักที่ใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย เงินจะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ หรือว่าจะเป็นอสูรที่ทำให้ชีวิตติดหล่ม มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่า สั่งเงินให้ไปทำงานแบบไหน ข้อ 5 คุมรายจ่าย ไม่อย่างนั้นเงินจะควบคุมคุณ รายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็จะไม่มีความหมายถ้ารายจ่ายเพิ่มตาม และนี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่ เงินเข้ามาปุ๊บก็หายปั๊บ ไม่ใช่เพราะจำเป็นต้องใช้ แต่เพราะว่าใช้ตามอารมณ์ ใช้ตามความอยาก จนลืมถามตัวเองว่ามันจำเป็นจริงๆไหม ในบาบิโลน คนที่จนไม่ใช่เพราะว่าหาได้น้อย แต่เป็นเพราะว่าใช้เงินเกินตัว มีตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ชายคนหนึ่งทำงานได้เงินเพิ่มขึ้น แทนที่จะมีเงินเก็บ เขากลับใช้มากขึ้นกว่าเดิม ซื้อของที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ใช้เพื่อความรู้สึกชั่วคราว และเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เขาก็หมดตัวในทันที ไม่มีแม้แต่เงินสำรองเผื่อยามฉุกเฉิน เขาจึงถามเศรษฐีไปว่า ทำไมฉันยังลำบากอยู่ ทั้งๆที่รายได้เพิ่มขึ้น เศรษฐีก็ตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เพราะว่าเจ้าให้เงินควบคุมเจ้า แทนที่เจ้าจะควบคุมเงิน การควบคุมรายจ่ายไม่ใช่การขี้เหนียว แต่มันคือการเลือกอนาคตที่อยากมี คนที่คุมรายจ่ายเป็นก็จะรู้ทันทีว่าชีวิตเริ่มเบา ความเครียดเริ่มลดลง และเงินก็เริ่มเหลือให้เอาไปสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่า ไม่ใช่การห้ามซื้อ แต่เป็นการเลือกซื้อเฉพาะสิ่งที่ทำให้ชีวิตโตขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ชีวิตวนอยู่ที่เดิม ลองลิสต์ค่าใช้จ่ายดูสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วถามตัวเองว่า อันไหนจำเป็น อันไหนเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตได้ อันไหนหมดไปแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย พอตัดของที่ไม่จำเป็นออก คุณก็จะตกใจเองค่ะว่า ชีวิตนี้มีเงินเหลือมากพอที่จะพาตัวเองไปได้ไกลมากกว่าที่เคยคิด ข้อ 6 โอกาสไม่ได้หายาก แต่คนส่วนใหญ่มองไม่ออก ความมั่งคั่งอยู่รอบๆตัว แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มองเห็น คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเหมือนกับ เดินอยู่ในห้องที่มีประตูอยู่เต็มไปหมด แต่ไม่เคยลองเปิดดูสักบาน เพราะเอาแต่มองปัญหา เอาแต่มองความกลัว เอาแต่คิดว่ามันคงไม่ใช่ของของเรา ทั้งที่ความจริงก็คือ ประตูแห่งโอกาสเปิดอยู่ตลอดเวลา แต่จะต้องเป็นคนที่มองเป็นถึงจะมองเห็น ในบาบิโลนมีคนจำนวนมากที่มีโอกาส แต่ก็ปล่อยผ่านเพราะความกลัว มีชายคนหนึ่งในเรื่องนะคะ เขาเล่าว่าเขาเนี่ยมีโอกาสลงทุนหลายครั้ง แต่เขาก็ปฏิเสธทุกครั้ง เพราะว่ากลัวจะเสียเงิน กลัวว่าจะผิดพลาด กลัวไม่พร้อม สุดท้ายเขาก็มองย้อนกลับไป พบว่าโอกาสที่เขาปล่อยผ่าน คือสิ่งที่ทำให้คนอื่นรวยขึ้น แต่ตัวเองยังคงอยู่ที่เดิม เพราะเขากลัวมากกว่าที่จะลอง เศรษฐีจึงเตือนเขาว่า โอกาสจะมองเห็นได้เฉพาะคนที่เตรียมใจที่จะคว้ามันไว้ คนที่สำเร็จจึงตาไวกว่า ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะว่าพวกเขาฝึกมองหาโอกาสในทุกวัน เขามองหาสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เขาเห็นช่องว่างที่คนอื่นไม่สนใจ เขาเห็นเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ไม่เดิน และที่สำคัญ เขาไม่รอให้โอกาสมาหา เขาเดินเข้าไปหาโอกาสเอง โลกไม่เคยใจร้ายกับคนที่เดินเข้าใส่ มันใจร้ายกับคนที่เอาแต่ยืนรอ ข้อ 7 หนี้ที่ดีคือเครื่องเร่งชีวิต แต่หนี้เลวคือมีดบาดคอตัวเอง ในเมืองบาบิโลนมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาอยากรวยเร็ว เขาได้ยินคนพูดว่าการเป็นหนี้คือทางลัด เขาจึงกู้เงินจำนวนมากเพื่อมาซื้อเสื้อผ้า ซื้อของที่ทำให้ดูรวย ใช้ชีวิตเหมือนกับคนที่มีเงิน ทั้งๆที่ยังไม่พร้อม และไม่นาน เขาก็จมลงในหนี้นั้น รายได้ไม่พอใช้ ค่าใช้จ่ายไหลเข้ามาไม่หยุด เหมือนกับยืนอยู่กลางทะเล แล้วก็ถูกคลื่นซัดซ้ำๆ รู้สึกหมดแรงทั้งกายและใจ จนวันหนึ่งเขาไปขอคำสอนจากเศรษฐีผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็มองหน้าเขาอย่างนาน แล้วพูดช้าๆแต่หนักแน่นว่า หนี้ที่ซื้อความสุขชั่วคราว คือเชือกที่เจ้าผูกคอตัวเอง แต่หนี้ที่สร้างทรัพย์สิน คือปีกที่พาเจ้าโบยบินให้ไกลมากกว่าเดิม คำนั้นเหมือนกับกระแทกลงกลางใจ เพราะว่าชายหนุ่มเพิ่งรู้ว่า เขาไม่ได้ล้มเหลวเพราะเป็นหนี้ แต่เขาล้มเหลวเพราะเป็นหนี้ผิดประเภท บาปของคนยุคนี้ไม่ใช่การกู้เงิน แต่คือการกู้เงินเพราะว่าอยากได้ทันที ซื้อของเพราะว่าอยากชนะความรู้สึก อยากให้คนอื่นคิดว่าเราดูดี อยากตามใจตัวเองในเวลาที่อารมณ์นำเหตุผล แต่หนี้แบบนั้นไม่ได้ให้อะไรกลับมา ให้แค่ความโล่งใจชั่วคราว แล้วก็ทิ้งความหนักอึ้งไว้ทั้งชีวิต แต่ตรงกันข้าม หนี้ที่ดีคือหนี้ที่เอาไปสร้างผลตอบแทน อย่างเช่นกู้เพื่อสร้างธุรกิจ กู้เพื่อซื้อสินทรัพย์ กู้เพื่อเพิ่มทักษะที่ทำให้รายได้สูงขึ้น หนี้แบบนี้คือคันเร่ง ดันเราให้เติบโตเร็วกว่าเดิมหลายเท่าเลยค่ะ ข้อ 8 ทำงานเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่ทำงานเพื่อแค่ให้ได้เงิน ในหนังสือเล่มนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง ก็คือตอนที่เขายังเป็นช่างแกะหิน เขาได้ค่าจ้างน้อยมาก แต่เขาเลือกมองงานในอีกมุมหนึ่ง เขาบอกตัวเองว่า เงินที่ได้ในวันนี้เท่ากับความรู้ที่ได้ติดตัว เพราะความรู้จะหาเงินให้เขาไปตลอดชีวิต เขาจึงทำงานทุกแบบ ใช้มันเป็นสนามฝึก ฝึกสังเกต ฝึกคำนวณ ฝึกจัดการ ฝึกแก้ปัญหา ฝึกคุยกับคนที่หลากหลาย จนวันหนึ่ง ทักษะที่เขาฝึกมานั้น ทำให้เขาขายความสามารถได้แพงขึ้น และก็กลายเป็นหนึ่งในเศรษฐีของบาบิโลน ซึ่งทั้งหมดเริ่มต้นจากไม่มองงานเป็นแค่งานเพื่อแลกเงิน แต่มองงานเป็นงานเพื่อแลกทักษะ และคนส่วนใหญ่ก็ทำงานเพื่อรอเงินเดือนออก ก็เลยติดอยู่ที่เดิมเป็นปีๆเป็น10ปีแบบเดิม เพราะสิ่งที่เขาได้จากงานก็มีแค่เงิน แต่คนที่สำเร็จ เขาดูว่างานนี้ให้บทเรียนอะไรบ้าง การสูญเสียครั้งนี้สอนอะไร การแก้ปัญหาครั้งนี้ได้ฝึกอะไร การประชุมในครั้งนี้ทำให้เราเก่งขึ้นมากแค่ไหน เขาเก็บทักษะเร็วก็เลยโตเร็ว เลยรวยเร็ว เพราะสุดท้ายแล้ว รายได้จะวิ่งตามทักษะ ไม่ได้วิ่งตามความคาดหวัง ข้อ 9 เงินชอบคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ เพราะเงินไม่เคยรักคนใจร้อน ในหนังสือเล่มนี้นะคะ มีคำสอนหนึ่งที่ดูเหมือนเรียบง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจจริงๆ จะสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินไปได้ตลอดชีวิต เศรษฐีเขาบอกว่า เงินจะหลบหนีจากคนที่ใช้อารมณ์นำทาง แต่จะอยู่กับคนที่ใช้เหตุผลนำชีวิต คนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะไม่เก่ง แต่จนเพราะว่าแพ้ใจตัวเอง เห็นของถูกใจใจก็สั่นทันที อยากจะได้เดี๋ยวนั้นไม่อยากจะรอ เอาความรู้สึกนำหน้าเหตุผล พอเงินออกจากกระเป๋า อารมณ์ก็ดับ เหลือไว้แค่ภาระ และคำถามที่ว่าซื้อไปทำไม ในบาบิโลน คนที่พังทางการเงินที่สุด ล้วนพังเพราะอารมณ์ มีชายคนหนึ่งในเรื่องนะคะ เขาได้เงินมาเป็นก้อน แล้วแทนที่จะนำเงินไปต่อยอด เขากลับใช้มันไปกับสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีแค่ชั่วคราว เพราะเขาเชื่อว่าทำงานหนักมาทั้งที ก็ควรที่จะให้รางวัลกับตัวเองบ้าง แต่รางวัลนั้นไม่เคยให้อนาคตแก่เขา มันให้ได้แค่ความพอใจชั่วคราว แล้วก็จากไปพร้อมกับเงินทั้งหมด เศรษฐีจึงเตือนไว้ว่า ความสามารถในการอดทนคือเกราะที่ป้องกันเงินได้ดีที่สุด และคนรวยเขาก็ไม่ได้ซื้อเก่งกว่า แต่เขาหยุดได้เก่งกว่า ทุกครั้งก่อนที่จะจ่ายเงิน คนรวยจะหยุดคิด เขาจะถามตัวเองว่า สิ่งนี้สร้างมูลค่าเพิ่ม หรือแค่ซื้อเพื่อตอบสนองอารมณ์ ถ้าคำตอบไม่ชัด เขาก็จะไม่ซื้อ ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเงิน แต่เพราะว่าเขาเคารพเงินของตัวเองมากพอ เงินจึงเลือกอยู่กับคนแบบนี้ เพราะมันรู้ว่ามันจะไม่ถูกใช้อย่างเลินเล่อ ข้อ 10 อย่าฝากชีวิตไว้กับรายได้เพียงทางเดียว เพราะโลกไม่เคยรับประกันความมั่นคงให้ใคร ในยุคของบาบิโลน แม้ว่าจะเป็นเมืองที่มั่งคั่ง เศรษฐีก็ยังสอนลูกหลานเสมอว่า อย่าฝากความอยู่รอดไว้กับแหล่งเดียว เพราะลมเปลี่ยนทิศได้เสมอ คำสอนนี้ผ่านมาแล้วหลายพันปี แต่กลับยิ่งจริงมากยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบัน รายได้ทางเดียวคือความเสี่ยงที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว หลายคนคิดว่าถ้ามีงานที่มั่นคง มีรายได้ที่ดี ชีวิตก็น่าจะปลอดภัย แต่ความจริงแล้วคือไม่มีอะไรมั่นคงได้ถาวร งานหายได้ ธุรกิจสะดุดได้ เศรษฐกิจเปลี่ยนได้ในชั่วข้ามคืน คนที่มีรายได้ทางเดียวก็จะรู้สึกเหมือนกับยืนอยู่ริมเหว ขยับผิดก้าวเดียว ใจก็หายในทันที ในบาบิโลนนั้นคนที่รอด คือคนที่มีเงินไหลเข้ามาหลายทาง เศรษฐีในเรื่องเขาก็ไม่เคยพึ่งรายได้แค่แหล่งเดียว เขามีเงินจากการค้า เงินจากทรัพย์สิน เงินจากผลตอบแทน ถ้าทางหนึ่งสะดุด อีกทางก็ยังพยุงชีวิตไว้ได้ นี่ไม่ใช่ความโลภค่ะ แต่มันคือความรอบคอบ จงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แต่เริ่มให้เร็ว ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน แค่เริ่มจากอย่างน้อย 2-3 ทางก็พอ รายได้หลักที่เลี้ยงชีวิต รายได้เสริมที่เพิ่มอิสระ และก็รายได้จากทรัพย์สินที่ทำงานแทนเรา พอมีหลายกระแสหลายทาง หัวใจเราก็จะนิ่งขึ้น การตัดสินใจก็จะดีขึ้น และชีวิตก็จะเริ่มมั่นคงจริง ไม่ใช่แค่รู้สึกมั่นคง ข้อ 11 ถ้าชีวิตไม่วางแผน ก็จะถูกอนาคตในข้างหน้ายึดคืนเอาทุกอย่าง คนที่ปล่อยให้ชีวิตไหลไปวันๆ สุดท้ายก็จะถูกวันข้างหน้าไหลทับจนลุกไม่ขึ้น คนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะโชคร้าย แต่จนเพราะว่าไม่เคยคิดจริงจังกับอนาคตของตัวเอง ใช้ชีวิตแบบวันนี้มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น เดือนนี้ผ่านไปก่อนเดี๋ยวค่อยคิดใหม่ ปีนี้ยังไม่พร้อม เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากัน แต่ปัญหาก็คือ วันพรุ่งนี้ไม่เคยรอคนที่ไม่เตรียมตัว ในบาบิโลนนะคะ คนที่รอดคือคนที่รู้ตัวเลขของชีวิตตัวเอง เศรษฐีในเมืองนั้นเขารู้อย่างชัดทุกอย่างเกี่ยวกับเงินของตัวเอง เขารู้ว่าเดือนนี้เงินเข้าเท่าไหร่ ต้องการเอาไว้เท่าไหร่ ใช้ได้แค่ไหน ส่วนไหนเอาไปต่อยอดอะไร เขาไม่ได้ฉลาดกว่าคนอื่น แต่เขาไม่ปล่อยให้ชีวิตลอยไปตามอารมณ์ ในขณะที่คนจำนวนมาก ปล่อยให้ค่าใช้จ่ายตัดสินอนาคต ปล่อยให้ความจำเป็นฉุกเฉินมาทำลายชีวิต เพราะว่าไม่เคยวางแผนรองรับมันเอาไว้เลย ชีวิตที่ไม่มีแผนเท่ากับชีวิตที่ไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีเงินสำรองก็เลือกงานไม่ได้ ไม่มีเงินลงทุนก็เลือกโอกาสไม่ได้ ไม่มีแผนก็เลือกชีวิตไม่ได้ แต่ชีวิตที่มีแผนค่ะ แม้ว่าจะยังไม่รวย ก็เริ่มคุมทิศทางได้แล้ว แล้ววันที่คุณเริ่มรู้ตัวเลขของชีวิตตัวเอง วันนั้นแหละค่ะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้ไหล แต่มันกำลังถูกขับเคลื่อนไปข้างหน้า ข้อ 12 ความสำเร็จคือการทำสิ่งเดิมๆที่ถูกต้องซ้ำๆ ไม่ต้องเก่งกว่าใคร แค่ไม่หยุดทำในสิ่งที่ใช่ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ไม่ได้มีสูตรอะไรซับซ้อน ไม่มีเคล็ดลับที่หวือหวา มีแค่หลักการง่ายๆที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำต่อเนื่อง ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการทำเพียงครั้งเดียวให้ยิ่งใหญ่ แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำอีก ชีวิตไม่ได้ต้องการ100อย่าง มันแค่ต้องการแค่ไม่กี่อย่างที่ถูกต้อง แล้วก็ทำมันทุกวัน แม้ในวันที่ไม่เห็นผล แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นค่า สิ่งเล็กๆที่ดูธรรมดาแต่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการออมทุกเดือนแม้จะเล็กน้อย อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ลงทุนอย่างมีวินัย คุ้มค่าใช้จ่าย ไม่ปล่อยอารมณ์นำ คิดแบบเจ้าของ ไม่ใช่แค่ผู้รอรับผล ทำวันเดียวก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกค่ะ ทำเดือนเดียวก็ยังไม่เห็นผล แต่เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนแบบเงียบๆ ปีแรก ระบบชีวิตเริ่มเข้าที่ ปีที่ 3 ชีวิตก็เริ่มไม่เหมือนเดิม ปีที่ 5 คนอื่นเริ่มสงสัยว่าไปเปลี่ยนตัวเองตอนไหน ความสำเร็จมันไม่ส่งเสียงดัง แต่มันค่อยๆก่อตัวขึ้น จนวันหนึ่ง มันดังพอที่ให้ทั้งโลกได้ยิน จำไว้นะคะว่า เงินไม่เคยเลือกคนเก่ง แต่มันเลือกคนที่คิดเป็น ความรวยไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากวินัยเล็กๆที่ทำทุกวัน คนส่วนใหญ่รู้ทุกอย่าง แต่ไม่ทำสักอย่าง คนสำเร็จทำไม่กี่อย่าง แต่เขาทำซ้ำ ถ้าวันนี้ยังใช้ชีวิตแบบไม่มีแบบแผน อนาคตก็จะเลือกแทนคุณทั้งหมด ถ้าไม่อยากจนซ้ำซากแบบเดิม กดติดตามไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงวิธีคิดของคนที่หนีจากความจนได้จริงๆ